สวัสดีครับ วันนี้มาที่คอกของพี่น้องท่านหนึ่งนะครับ พี่สุวรรณนะครับ ก็เรามาดูผลงานวัวที่เราซื้อมาจากบนดอยปีที่แล้วนะครับ ไปปีที่แล้วคลอดมา2ตัวแล้วครับ ก็เราจะเอามาพัฒนาครับ เราใช้โครงการชื่อว่าเปลี่ยนดอยให้เป็นดาวนะครับ หรือเราเอาพันธุกรรมวัวดอยจริงๆ จากเขาจากแกงหอมนะครับ จากหมู่บ้านแกงหอม เราซื้อมาจากชาวบ้าน แล้วก็เรามาใส่กับบราหมันนะครับ รุ่นนี้เราตั้งใจจะใส่กับบราหมันนะครับ แล้วก็มาพัฒนาให้เป็นวัวโครงสร้างใหญ่ขึ้นนะ ตัวใหญ่ขึ้นหนาขึ้น หูยาวขึ้น สูงขึ้นนะครับ เพื่อทำเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องเกษตรกรเพื่อจะลดต้นทุนในการพัฒนาวัวครับ เพราะว่าเป้าหมายของลิลูมูฟาร์มก็คือทำเป็นตัวอย่างแล้วก็ส่งเสริมอาชีพของพ่อแม่พี่น้องของเราที่ให้เราไว้ แล้วก็เอามาพัฒนาให้มันมีคุณภาพขึ้นนะครับ เป้าหมายชัดเจนนะครับของเราที่อยากจะทำให้กับพี่น้องก็คือวัวต้นน้ำผลิตวัวต้นน้ำให้เยอะที่สุดเพื่อที่เป็นรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับ เพราะว่าที่หมู่บ้านส่วนมากเลี้ยงวัวต้นน้ำหมดเลยครับเราที่บ้านหมู่บ้านไม่มีพ่อค้าไม่แทบจะไม่มีเลยครับเหมือนเป็นพ่อค้าซื้อมาขายไปไม่มีเลยครับ ส่วนมากก็จะเป็นวัวต้นน้ำหมดเลยนะครับ ก็เรามาดูด้วยกันนะครับ พอดีฝากเขาเลี้ยงไว้ครับ พี่สุวรรณเลี้ยงไว้สองคู่ด้วยกัน ตอนนี้ก็คลอดมาแล้วครับแล้วหลังจากนี้เราจะใส่บราหมันเลยครับนะครับผม อีกตัวหนึ่งนะลูกตัวนี้ได้ตัวผู้ครับ เราซื้อมาตอนที่มันท้องนะตัวผู้ครับผม นี่ครับหน้าตาวัวเมืองวัวดอยแต๊ๆเลยนะครับ นี่คือพันธุกรรมจากวัวดอยจริงๆนะครับ ตัวเล็กๆนะนี่ครับ อันนี้วัวลูกที่หนึ่งครับผมหน้าตาประมาณนี้นะความสูงประมาณนี้ เราจะมาทดสอบ breed ด้วยกันนะครับ เราจะเป็น breeder บนดอยด้วยกัน เอาวัวอย่างนี้แหละครับ เอามาพัฒนาครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะอยากจะทำให้เกษตรกรได้รู้เลยครับว่า ไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อแม่พันธุ์ ใหญ่ๆ เพราะว่าแน่นอนแต่ละคนมีต้นทุนไม่เหมือนกันนะครับ การเริ่มต้นที่จะซื้อตัวใดตัวหนึ่งมันก็ยากใช่ไหมครับ อ่ะ มาคู่นี้บ้างนะครับ นี่เพิ่งคลอดเหมือนกันได้เดือนกว่าๆ เกือบจะเดือนหนึ่งครับ นี่ก็ซื้อมาที่เดียวกันจากบนดอยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะใหญ่กว่าหน่อยนึง สีคล้ำๆ ลูก ตัวนี้ตัวที่ 3 นะครับ นี่ครับผม ก็เป็นวัวที่สวยเหมือนกันครับตัวนี้ เป้าหมายเราก็จะมาพัฒนาครับผม ลูกมันตัวนี้ครับ เราผสมบราห์มันไปแล้ว นี่ โครงสร้างเริ่มมา เราใส่บราห์มันสีแดงนะครับ นี่ก็ออกมาประมาณนี้ สีอาจจะยังไม่ได้ทั้งพ่อ แต่ว่าโครงสร้างมาแล้วครับ ตัวเมียครับตัวนี้ กระดูกมาแล้วครับ นี่คือสิ่งที่เราจะทำให้เกษตรกรได้รู้ด้วยกันนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยกัน ใครอยากจะมาพัฒนาวัวนะครับ ก็เอาแม่ตัวรับอย่างนี้เลยนะครับ เอาวัวเมืองวัวดอยอย่างนี้แหละ มาผสมบราห์มันนะครับ คอกลิลูมูฟาร์ม เรามีเป้าหมายอยู่ครับ เราจะเอาลูกซูเปอร์เอ็กซ์เข้ามาในอนาคตครับ ลูกซูเปอร์เอ็กซ์ก็คือเท่ากับ F2 งั้นก็อยู่จะประมาณ เลือดก็อยู่จะประมาณ 75% ขึ้นนะครับ ประมาณ 75% อะไรอย่างเงี้ยครับ งั้น F2 ก็จะอยู่ประมาณ 75% งั้นก็เป็นตัวผู้นะครับนะ แต่ถ้าตีเป็นวัว F ก็คือ F2 นะครับ ก็ถือว่าเอามาพัฒนาวัวพวกเนี้ย ยังไงก็พัฒนาได้ครับพี่น้อง เรื่องของคิดว่ามันจะคลอดยากไหม ผมว่าถ้าลูกวัวตัวที่ 2 ไม่น่าจะยากเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมเชื่อว่ามันมีวิธีคลอดของมันได้ แล้วก็เรามาช่วยกันมาดูแลด้วยกันครับ ก็ตอนนี้เรามีพ่อพันธุ์เจ้าทองแดงอยู่ที่คอกแล้ว เกษตรกรท่านไหนอยากมาพัฒนาติดต่อเราได้นะ เอามาผสมได้ครับ เอาวัวแม่ตัวรับถ้ามีอยู่ในคอก เอาตัวที่อยู่ในคอกแหละมาพัฒนา ก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับ นะ ก็ท้ายนี้ก็เรากล่าวคำว่าสวัสดีครับ